ร่างกายเรากำลังบอกอะไรอยู่ รู้หรือไม่ว่าเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกาย สามารถถูกโปรแกรมให้กลายเป็นยาที่มีชีวิต เพื่อล่ามะเร็งร้ายได้ การรักษาที่ว่านี้เรียกว่า CAR T-cell คือการดัดแปลงพันธุกรรมของเม็ดเลือดขาวชนิด T-cell ให้มีตัวรับพิเศษที่จำเพาะกับเซลล์มะเร็ง ที่น่าตื่นเต้นคือ ประเทศไทยโดยคณะแพทย์ศิริราช สามารถผลิตเซลล์บำบัดนี้ได้เองสำเร็จเป็นครั้งแรก การผลิตในประเทศช่วยลดต้นทุนการรักษา จากหลัก 10 ล้านบาทต่อครั้ง เหลือเพียงแค่ไม่กี่แสนบาทเท่านั้นเมื่อเทียบกับการนำเข้า ลองนึกภาพว่าเรากำลังติดตั้งระบบนำทางอัจฉริยะ ให้กับทหารในกองทัพภูมิคุ้มกัน เพื่อพุ่งเป้าไปที่เซลล์ผู้ก่อการร้ายมะเร็งโดยเฉพาะ เทคโนโลยีนี้มีประสิทธิภาพสูงมากในการรักษามะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลัน และมะเร็งต่อมน้ำเหลืองบางชนิด ที่การรักษาแบบเดิมไม่ได้ผล ความสำเร็จนี้ได้รับการตีพิมพ์และยอมรับในวารสารทางการแพทย์ระดับนานาชาติ ถือเป็นก้าวสำคัญของวงการสาธารณสุขไทย นี่คือการยืนยันว่าศักยภาพทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ของคนไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลก และกำลังเปลี่ยนชีวิตผู้ป่วยให้มีความหวังอีกครั้ง อยากรู้ทันร่างกายมากขึ้นในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามนะครับ